Raindrop on the blacktop, hot stuff, feeling like a robot.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ InScents Channel นะครับ พบกับการรีวิวน้ำหอมและศิลปะแห่งความหอมภายใต้กลิ่นนั้นนะครับ ถ้าคุณเป็นคนรักน้ำหอมนะครับ อย่าลืมที่จะกด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับน้ำหอมที่เหมาะกับหน้าร้อนมากๆเลยนะครับ เป็นน้ำหอมที่ให้ความรู้สึกถึงทะเลนะครับของประเทศไทยแล้วก็ทะเลแบบใสๆนะครับ อากาศที่ร้อนจัดๆ แล้วก็กลิ่นที่มีความเป็นแบบน้ำทะเลที่แบบว่าชัดเจนมากเลยทีเดียวครับ นั่นก็คือตัวนี้ฮะ Dolce and Gabbana นะครับ Light Blue Eau Intense นะครับ หรือว่าบางคนอาจจะเรียกว่า Light Blue Intense ก็ได้นะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้เนี่ยก็มีเป็นขนาดตั้งแต่ ห้าสิบมิลลิลิตร นะครับ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร แล้วก็ ร้อย กว่า มิลลิลิตร จำไม่ได้แล้วเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยน่าจะหาเจอนะครับในไซส์ที่เป็น หนึ่งร้อยมิลลิลิตร กับ ห้าสิบมิลลิลิตร ซะส่วนใหญ่นะครับ ก่อนที่เราจะไปดูนะครับว่ากลิ่นจะเป็นอย่างไรนะครับ เราไปดูข้อมูลกันก่อนครับ Dolce and Gabbana Light Blue Eau Intense Pour Homme นะครับ หรือว่า Light Blue Intense นะครับ อี ดี พี นะ ออกวางจำหน่ายครั้งแรกนะครับในปี สองพันสิบเจ็ด ครับ โดย Perfumer นะครับคือคุณ Alberto Morillas นะครับ คอนเซปต์นะครับเป็น Heart of Juniper and Salty Marine นะครับ แล้วก็เป็นคือเป็นลักษณะของนะครับกลิ่นที่เป็นลักษณะของ Juniper นะ แล้วก็มีความเป็นกลิ่นของน้ำทะเลที่ออกเค็มๆนิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีความแบบห้อมล้อมไปด้วยกลิ่นที่เป็นแบบลักษณะของ Amberwood แล้วก็ Musk นะครับตัวนี้ในคอนเซปต์นะ กลิ่นนะครับเป็นแนว citrus aromatic นะครับ Marine Fresh Spicy แล้วก็เป็น Salty นะครับ ก็คือเป็นกลิ่นแนวเกลือนิดหนึ่งนะครับ Top Note นะครับเป็นส้มแมนดารินนะครับ เกรปฟรุตนะครับ Middle Note นะครับเป็น Middle Note นะครับเป็น Sea Water นะครับ แล้วก็ Juniper ครับ ส่วน Base Note นะครับเป็น Amberwood แล้วก็ Musk ครับ กลิ่นนะครับเป็นกลิ่นที่เปิดมาด้วยกลิ่นที่เป็นลักษณะของกลิ่นเกรปฟรุตแล้วก็ส้มแมนดารินที่ค่อนข้างสดชื่นนะ ถ้าเราลองฉีดอย่างนี้นะครับ คือดูเนี่ยดมปุ๊บเราจะได้กลิ่นนะครับที่เป็นลักษณะของกลิ่นส้มแมนดารินที่เป็นเปลือกส้มแล้วก็กลิ่นที่เป็นลักษณะของเกรปฟรุตที่มีความเปรี้ยวอมขม แล้วก็มีความหวานไกลๆนิดนึงนะครับ ก็เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะให้ความรู้สึกนะที่สดชื่นมากมายเลยทีเดียวนะครับ ตามมาด้วยกลิ่นที่เป็น Sea Note ทีนี้ Sea Note ของ Dolce and Gabbana Light Blue เนี่ย Intense นะครับ มันจะเป็น Sea Note ที่ไม่ได้ให้ความรู้สึกเป็นลักษณะของน้ำนะซะมากมายนะ แต่เป็นลักษณะของน้ำที่มันมีแบบลักษณะฟองนิดๆน่ะ ถ้าเกิดใครนะครับเคยดูคลิปของ Azzaro Chrome Aqua ที่เคยรีวิวไปแล้วนะครับ คือกลิ่นจะเป็นลักษณะคล้ายแบบนั้นครับ คือเป็นลักษณะของกลิ่นที่มีความแบบฝาดฝาดเหมือนกลิ่นฟองคลอรีนนิดๆน่ะ แล้วก็จะมีความรู้สึกของกลิ่นที่มันเป็น ลักษณะออกเป็นเกลือๆหน่อยๆ คือมันจะมีความเค็มปลาแรมปลาแรมแล้วก็มีลักษณะคาวทะเลนิดๆนะครับสำหรับบางคนที่แบบว่าเคยดมมาแล้วอาจจะรู้สึกว่าไอ้กลิ่นมันจะดูคาวไปหน่อยนะ แต่ว่าต้องบอกว่าเลยว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่เป็นกลิ่นเมนหลัก แล้วก็เป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกที่ดีมากๆเลยนะครับ เพราะเพราะว่าเนี่ยตัวกลิ่นเนี้ยมันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นน้ำทะเลนะ ที่มันออกแบบ เหมือนน้ำทะเลตอนเช้าอะครับ มีความเย็น มีความแบบมีไอทะเลแบบไอทะเลอะถ้าเกิดว่าใครเคยไปเที่ยวทะเลน่าจะรู้ว่าไอทะเลลักษณะเป็นยังไง แล้วก็มีลักษณะที่ออกมีความเค็ม คือมันให้ความรู้สึกทะเลได้เลยนะครับ แล้วก็ กลิ่นที่เป็น citrus เนี่ยเป็นกลิ่นที่ออกมาแบบสดชื่นมากและอยู่ติดผิวเลยนะครับ แต่กลิ่นที่มันกระจายตัวออกมาเนี่ยจะเป็นกลิ่นของ Water Note ซึ่งค่อนข้างจะแบบ ชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ ตามมาด้วยกลิ่นที่เป็นลักษณะของใบไม้นิดๆนะ คือ juniper ตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่ juniper berry นะครับ มันคือ juniper ที่เป็นลักษณะของตัวใบของ juniper berry อะครับ แต่ว่าภาพเนี่ยอาจจะที่ขึ้นไว้นะครับ จะเป็นภาพตัวเดียวกันนะ ที่ผมใช้ก็คือเป็นโน้ตของ juniper เหมือนกันนะครับ แล้วก็ เอ่อไอตัวที่เป็นลักษณะของ Amberwood กับตัวที่มันเป็น Musk เนี่ย ตัวนี้ต้องบอกว่ามัน blend ออกมาได้แบบว่าแทบไม่รู้สึกเลยนะ คือมันมีความรู้สึกว่า มันมีความเป็นแมกไม้นะครับ แล้วก็มีความ musky แบบ มันจะให้ความเซ็กซี่แบบไม่ได้เป็นกลิ่นของมัสหรือเป็นชะมด หรือว่าเป็นกลิ่นที่แบบชัดเจนว่าคุณจะได้กลิ่นมัสเนี่ยแต่มันจะมีกลิ่นลักษณะคล้ายๆ ให้ความรู้สึกว่าเซ็กซี่แล้วมีความมัสนะนะครับ ตัวนี้นะ ประกอบไปด้วยกลิ่นที่มันแบบออกแนวสดชื่นมากๆนะครับ มันก็เลยทำให้กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่มีความแบบทั้งสบายนะ สดชื่น มีความสดใสนะ แล้วก็มีความแบบ เขาเรียกว่าไง มีความแบบ marine น่ะ มี marine แล้วก็ masculine ด้วย คือเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึก ให้ความคมชัดของกลิ่นมาก แล้วก็ ความคมชัดของกลิ่นเนี้ยมันจะอยู่นานมากนะครับ ประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงเลยทีเดียว คือคุณจะได้กลิ่นแบบ stable เลยคงตัวแบบเนี้ยไปประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงนะครับ ก็เป็นอะไรที่มีความคงทนมากเลยนะครับ กลิ่นติดผิวนะ ถ้าเราดมแบบสนิทอย่างเงี้ย ติดติดผิวนะครับ กลิ่นมันจะเป็นลักษณะของกลิ่นของเกรปฟรุตแล้วก็กลิ่นส้มแมนดาริน แล้วก็มีกลิ่นของ woody แล้วก็ใบไม้หน่อยๆนะครับ ส่วนกลิ่นที่มันกระจายออกให้เราเห็นเนี่ย ปกติผมจะฉีดประมาณช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้นะ ก็เลย จะได้กลิ่นแบบเป็นตีออกมาอย่างเงี้ย คือกลิ่นที่มันออกมาในอากาศเนี่ยจะเป็นกลิ่นของน้ำทะเลที่มีความเย็นผสมกับความแบบ ออกคาวๆนิดๆ แล้วก็ความเค็มหน่อยๆนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เค็มเลวร้ายนะ ด้วยความรู้สึกผมผมว่าถ้าเกิดว่าอากาศร้อนๆตัวนี้เนี่ยใช้แล้วจะให้ความสดชื่นมากๆเหมือนอยู่ริมทะเลเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครใช้นะครับในหน้าร้อนแล้วต้องไปทำงานในออฟฟิศเนี่ยสามารถใช้ได้โดยการที่ฉีดเบาสเปรย์หน่อยก็ใช้ได้นะครับ เพราะว่ากลิ่นเป็นแนวสดชื่นแล้วก็ไม่ได้รบกวนใครด้วยนะครับ คือไอของเขาเนี่ยเป็นไอที่เย็นออกมา คือคนได้กลิ่นข้างนอกอาจจะรู้สึกได้เลยว่าเหมือนมีไอเย็นๆอะไรออกมาจากตัวเราอะนะ แต่ว่า ตัวเราเองเนี่ยอาจจะมีกลิ่นแบบคล้ายๆกับทะเลนิดๆออกมาตีจมูกบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าฉีดตรงช่วงนี้ช่วงหน้าอกเนี่ยจะได้กลิ่นแบบทะเลตีเข้ามาเลย ซึ่งมันก็อาจจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่ถึงผมจะไม่ฉีดตรงหน้าอกนะ ตัวนี้จะลักษณะถ้าฉีดเนี่ยจะฉีดแบบอยู่ใต้เสื้อนะครับ ไม่ฉีดในเสื้อแล้วก็ถึงเวลาแบบ ร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกได้กลิ่นไม่ค่อยดีก็จะแบบมุดเข้าไปดมอยู่บ้างนะนิดนึง มันก็จะช่วยได้นะเหมือนยาดมส่วนตัวเลยทีเดียวสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ บุคลิกนะครับเป็นลักษณะของผู้ชายที่มีความแบบ masculine นะเป็นความแมนที่แบบมีความเซ็กซี่นะมีแบบหุ่นดีมีกล้ามอะไรอย่างนี้นะแล้วก็ค่อนข้างจะแบบว่ามั่นใจในตัวเองแต่มีความผ่อนคลายสบายนะครับตัวนี้ใช้ได้ในงานทั้งเป็นแบบ casual แล้วก็เป็นลักษณะของการทำงานแบบ everyday use ด้วยแต่ว่าแต่ว่า everyday use ในกรณีที่มันเป็นทางการมากเกินไปอาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับเพราะว่ากลิ่นเนี่ยไม่ได้มีความเป็นทางการอะไรเลยอีกอย่างนึงกลิ่นที่เป็นความเป็น marine note เนี่ยบางครั้งเนี่ยมันอาจจะทำให้ดูเหมือนกับไม่ค่อยมีกาลเทศะถ้าเกิดว่าเราไปอยู่ในที่ที่แบบว่าค่อนข้างจะเป็นงานเป็นงานเป็นการนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่ต้องเป็นงานเป็นการหรือว่างานเกล่างานกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยตัวเนี้ยไม่เหมาะนะครับไม่ควรเลยนอกจากที่ว่างานนั้นจะจัดอยู่ริมชายทะเลอันนี้จะกลมกลืนมากๆเลยนะครับ เพราะว่ากลิ่นเขาจะกลมกลืนกับพวกบรรดาอาหารทะเลนะนิดนึงนะครับก็แต่ว่ามันไม่ได้คาวขนาดนั้นนะครับอย่าตกใจไปว่ามันจะคาวขนาดนั้นลองไปดูก่อนได้ครับแล้วคุณอาจจะรักมันก็ได้นะครับสำหรับ Dolce and Gabbana Light Blue Intense นะครับ Performance ของกลิ่นนะครับ สามถึงสี่ ชั่วโมงแรกนะครับกลิ่นกระจายตัวดีมากรอบตัวเลยทีเดียวนะครับกลิ่นชั่วโมงที่ สี่ ห้า หก แล้วเนี่ยจะเป็นกลิ่นที่กระจายตัวเบาๆเป็นลักษณะน้ำทะเลเย็นๆนะครับแล้วก็มีความเป็น citrus อ่อนๆนะแต่ว่ากลิ่นที่มันติดผิวนะเป็น skin scent เลยจะเป็นกลิ่นที่ออกเป็น woody ที่ออกแนวแป้งนิดๆนะครับ คือจะมีกลิ่นของแบบ marine note หน่อยๆนะแล้วก็มีความเป็นแป้งนิดๆแล้วก็มีความแบบเป็น citrus เล็กๆอะครับคือเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างคงตัวไม่ค่อยเปลี่ยนกลิ่นเท่าไหร่นะครับแล้วก็อยู่ได้นานนะมากกว่าแปดชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับจริงๆแล้วเนี่ยกลิ่นผมว่ามันกระจายตัวตลอดเวลานะถ้าเกิดมีความร้อนเนี่ยกลิ่นก็จะกระจายตัวได้นานกว่าแปดชั่วโมงนะครับแต่ถ้าเกิดว่า เอ่อเราใช้แปดชั่วโมงแล้วเราไม่ได้กลิ่นแล้วเนี่ยพอเรากลับไปอาบน้ำที่บ้านเราจะได้กลิ่นอีกครั้งหนึ่งคือกลิ่นเขาติดผิวนานจริงๆครับนานมากๆแล้วก็วันนี้เนี่ยคือกลิ่นเขาติดผิวจริงๆครับนานมากๆแล้วก็วันนี้เนี่ยคือตอน test เนี่ยเผลอไปเอาแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับไปล้างตรงนี้ด้วยนะแล้วก็แบบว่าเอามาดมนะครับไม่น่าเชื่อครับว่าล้างมือไปแล้วสามรอบยังมีกลิ่นติดอยู่เลยซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่าทนมากๆเลยและกลิ่นตัวนี้นะครับจะบอกว่า Dolce and Gabbana Light Blue Intense เนี่ย เป็นกลิ่นที่ทนต่อน้ำด้วยก็คือว่าโดนน้ำเฉยๆเนี่ยโดยไม่ได้ฟอกสบู่เนี่ย จะกลิ่นแทบไม่หายเลยนะครับคือกลิ่นก็จะติดผิวนานมากจริงๆนะครับแม้มันจะจางไปแล้วนะแต่เราจะได้กลิ่นที่เป็น woody ผสมแบบ citrus อ่อนๆแล้วก็กลิ่น marine note เบาๆเหมือนให้อยู่เป็นน้ำทะเลตลอดเวลาติดกับตัวเลยนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ใช้งานได้ทนทานแล้วก็ใช้งานได้ง่ายแล้วก็เหมาะกับหน้าร้อนอย่างบ้านเราอย่างมากเลยนะครับสำหรับตัวนี้ ราคานะครับอ่าห้าสิบมิลลิลิตร เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าร้อย นะครับแล้วก็ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะครับอยู่ สามพันเก้าร้อย นะครับตรงนี้นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณหาตามเว็บเนี่ยที่เขาขายน้ำหอมนะครับจะบอกว่าราคามันออกอยู่ที่ประมาณพันกว่าบาทเองนะครับสำหรับตัวที่มันเป็นหนึ่งร้อยมิลลิลิตร เนี่ยตัวนี้นะครับซื้อมาประมาณ สองพัน นะครับ สองพัน เองก็คือแบบไม่ได้เป็นราคาที่รุนแรงอะไรมากมายเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ยตัวนี้ใช้งานได้แบบ นานด้วยนะครับเนื่องจากว่าเวลาฉีดเนี่ยเราฉีดแค่สามสเปรย์นี่กลิ่นก็ฟุ้งไม่รู้จะไปไหนแล้วนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะติดผิวทนนานด้วยนะครับแต่สำหรับคนที่ผิวนะครับไม่สามัคคีต่อกลิ่น citrus เนี่ยกลิ่นที่เป็นแนว citrus อาจจะหายไปเร็วหน่อยนะครับแต่ว่าแน่นอนเลยจะมีกลิ่นแป้งๆนะที่ออกแนวเป็นแบบอ่าเป็นเหมือนแบบ woody woody อ่ะติดอยู่ที่ผิวนะครับแน่ๆเลยนะครับแล้วก็กลิ่นที่เป็น marine note แล้วก็กลิ่นที่เป็นออกแนวแบบ เป็นน้ำทะเลออกคาวๆเค็มๆนิดๆเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่นานมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่ไม่ชอบกลิ่นแบบแนวคาวทะเลนะก็อาจจะต้องไปลองก่อนนะครับแต่ต้องบอกไว้เลยว่าถ้าใครเป็นคนที่แบบว่าเคยดมนะครับกลิ่นคาวทะเลแบบอ่า Bvlgari Aqua Pour Homme เนี่ยทั้งทั้งหลายนะครับที่มันจะมีกลิ่นคาวทะเลแล้วก็เป็นลักษณะของ กลิ่นเมือกๆหน่อยเนี่ยจะบอกว่ากลิ่นตัว Light Blue Intense เนี่ยตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้ขนาดนั้นนะครับเป็นเป็นกลิ่นที่คาวกำลังดีแล้วก็แบบมันจะเซ็กซี่กว่าด้วยอ่ะดูความรู้สึกนะถ้าเทียบกันนะผมว่านะตัวนี้เซ็กซี่ที่สุดแล้วในบรรดากลิ่นที่เป็นแบบคาวทะเลหน่อยๆอ่ะนะครับดีไซน์ของขวดนะครับก็ลักษณะเป็นแบบขวดที่จับเหมาะมือมากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ฝาเนี่ยเป็นฝาที่ค่อนข้างจะมีความแข็งแรงพอสมควรก็คือเป็นลักษณะของฝาที่แบบว่ายกแบบนี้ได้นะครับแล้วก็เป็นเขี้ยวล็อกแบบนี้นะ ตัวแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีไซน์ออกมาได้ถนัดมือแล้วก็เหมาะกับการพกพาอย่างมากเลยในไซส์ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะครับเพียงแต่ว่าไม่แน่ใจว่าด้วยไซส์ที่แบบว่าเล็กขนาดนี้แล้วปริมาณ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร เนี่ยไม่รู้จะบางหรือเปล่านะครับขวดเพราะว่าเนื่องจากว่าไม่เคยลองทุบมันเหมือนกันเนาะไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ว่าปกติถ้าเกิด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร อย่าง Bleu de Chanel อย่างอะไรเงี้ยจะขวดใหญ่ๆใช่ไหมสังเกตจะหนาๆนะครับตัวนี้ก็ ว่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าจะบางหรือเปล่าแต่ว่า พูดถึงการดีไซน์ผมชอบเหมือนกันนะเออมันมันกระทัดรัดดีนะครับแล้วก็ดูจะแบบว่าพกง่ายด้วย นะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ Dolce and Gabbana Light Blue Eau Intense ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าชอบนะครับหรือว่าใครเคยใช้นะครับคิดเห็นอย่างไรนะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับและถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับแล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอลาไปก่อนครับแล้วเจอกันครับ
One of these days, someone's gonna love me right. One of these days, someone's gonna love me, love me right. Love me right. Love me right.